สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ไอ ดี ของเกม Path to Nowhere ให้ชมกันว่า ไอ ดี ของผมเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมีพูดถึงตัวอีเวนต์ถัดไปที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้นะครับว่าตัวอีเวนต์เนี่ยมันมี หน้าตาเป็นยังไงทำงานยังไงนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะกำลังเตรียมเร่ง patch แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมเอาให้ดูรายละเอียดทีมของผมก่อนว่าตอนนี้ผมมีแผนในการทำทีมยังไงอยู่บ้างนะครับอ่ะสำหรับทีมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อัปเกรดมาแล้วเนี่ยหลักๆก็จะมีเฮคาเต้ลูเวียเลกับ อี เอ็ม พี นะครับที่สามดาวไปแล้วแล้วก็ปลดไอตัวคามแบรนด์ตรงเนี้ยที่เป็นแบรนด์เฉพาะตัวเนี่ยเปิดหมดแล้วทั้งสามตัวเลยนะครับอ่าเนี่ยเปิดหมดแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้ทดลองใช้แบบจริงจังนะเพราะว่าอันนี้รีบเปิดมาก่อนนะครับผมก็เท่าที่ลองใช้มาเนี่ยของเฮคาเต้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปรีวิวแบบเต็มๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่าแล้วสำหรับตัว เอส เอส อาร์ ตอนนี้ผมมีแค่หนอกที่ปั้นไว้เวลเจ็ดสิบยังไม่ได้ทำสามดาวนะครับตอนแรกว่าจะทำสามดาวแหละแต่ว่ารู้สึกมันใช้ของเยอะนะแล้วก็เลยอยากจะทำตัวอื่นดูก่อนเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยยังไม่เคยลองใช้นะครับหนอกผมลองใช้เซิร์ฟจีนมาแล้วก็เก่งแหละแต่ว่าอยากลองใช้ตัวอื่นดูบ้างนะครับสำหรับตัว เอส เอส อาร์ ตัวอื่นที่มีใน ไอ ดี ตอนนี้ก็มี Stargazer Soya กับ Summer สามตัวนี้คงยังไม่ได้ปั้นในอีกยาวเลยนะครับตัวถัดไปที่ผมเล็งไว้ว่าจะปั้นก็คือไอรีนที่จะมาในแบนเนอร์วันพรุ่งนี้ใช่ไหมเออก็รอไอรีนเข้านะครับแล้วก็จะปั้นไอรีนขึ้นสามดาวนะครับผมสำหรับตัวแท้งตอนนี้ผมยังใช้เดโมเลียอยู่สองดาวแล้วก็ตัว heal ตอนนี้ใช้เป็นแอนอยู่นะครับจริงๆผมอยากจะปั้นเอเรียลมาใช้แทนแอนมากกว่าแต่ว่าอ่ามันจะกลายเป็นว่าเราจะมี heal สองตัวใน ไอ ดี นะครับแล้วผมรู้สึกว่าแอนตอนนี้มันยังพอใช้งานได้อยู่นะเอเรียลจริงๆมันก็จะดีกว่าในหลายๆสถานการณ์นะครับแต่ว่าผมลองดูก่อนกักทรัพยากรไว้ก่อนเผื่อว่าแบบฟุกๆกดได้ฮาเมลมาอะไรเงี้ยเราค่อยเปลี่ยนเอาฮาเมลมาใส่แทนนะครับแต่ตอนนี้ก็ค้างทีมไว้แบบนี้ก่อนนะครับก็เวนดี้แอนเจ็ดสิบไลบารินเจ็ดสิบเดโมเลียเจ็ดสิบนะครับเดี๋ยวตัวสามดาวถัดไปที่จะทำก็คงเป็นไอรีนนะครับผมก็เดี๋ยวรอตัว GACHA มาก่อนนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นทีมหลักๆที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผม อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการอัปเดตวันพรุ่งนี้บ้างพรุ่งนี้มีอะไรอัปเดตนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการปิดเซิร์ฟช่วงเที่ยงถึงสี่โมงถ้าไม่มีเลื่อนหรือไม่มีฉุกเฉินอะไรเป็นพิเศษนะอ่าก็จะเป็นช่วงเที่ยงถึงสี่โมงเย็นนะครับผมเวลาไทยนะครับแล้วก็ตัวอีเวนท์ที่จะเอาออกนะครับก็คืออีเวนต์ Raging Sand กับ Dream of the Lost Ark นะครับก็คือตัวอีเวนต์ตรงเนี้ย อ่าถ้าเกิดใครเล่นอีเวนต์แล้วนะครับแล้วยังเหลือตั๋วแลกของตรงนี้เนี่ยอย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวอีเวนต์เอาออกไปแล้วแต้มอันเนี้ยมันจะหายไปด้วยนะครับแล้วอีเวนต์อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้ Lighthouse Morning Star ตรงเนี้ยก็จะเอาออกไปด้วยนะครับถ้าเกิดใครล็อกอินเข้ามาแล้วแล้วยังไม่ได้กดรับของเนี่ยก็อย่าลืมไปรับของกันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวอดของนะเพราะตอนเซิร์ฟจีนเนี่ยผมลืมนะครับผมลืมเข้ามารับของก็อดไปนะครับก็แนะนำว่าเข้ามารับกันด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีส่วนอัปเดตอะไรอีกบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของอีเวนต์ใหม่ Wonderland Adventure กับ GACHA ตัวละครของไอรีนใช่ไหมแล้วก็มี skin ของคาเมเลียนนะครับ skin อันนี้เป็น skin สองดาวนะครับของคาเมเลียนแล้วก็จะมีอัปเดตตัว สอบสวนใช่ปะตัวสอบสวนตัวละครวิกตอเรียไปอี้วูเวอรีนไอรีนฮาเมลแล้วก็พาคาซี่นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มเสียงพากย์ญี่ปุ่นกับเกาหลีในเนื้อเรื่องบทเจ็ดกับบทแปดนะครับสำหรับเสียงพากย์ภาษาอังกฤษเนี่ยกำลังทำอยู่นะยังไม่เสร็จแต่ว่าคิดว่าจะเสร็จเร็วๆนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอัปเดตถัดไปนะครับผมแล้วก็จะมีการแก้บั๊กเล็กน้อยนะครับอ่าเดี๋ยวสำหรับรายละเอียดตัวอีเวนต์ตัวนี้นะครับอีเวนต์อ่า Wonderland Adventure ที่แจก skin ของเฮล่าสองดาวอันนี้เนี่ยอ่าอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่เขารัดมานะครับตามปกติแล้วเนี่ยอีเวนต์นี้มันเพิ่งเป็นอีเวนต์เกือบเกือบล่าสุดของเซิร์ฟจีนเลยนะสำหรับอีเวนต์ที่ใช้พลังงานนะครับเออเขารัดมานะครับจริงๆก่อนหน้านี้มันจะต้องมีถ้าเกิดอ้างอิงตามตารางเซิร์ฟจีนเนี่ยอีเวนต์ถัดไปมันควรจะต้องเป็นอีเวนต์ login เจ็ดวันที่แจกของเหมือนกับอีเวนต์ตัวเนี้ยเออเหมือนอันนี้เลยนะครับเอามาคั่นก่อนหนึ่งสัปดาห์แล้วก็จะเป็นอ่าอีเวนต์ชุดว่ายน้ำของไอรีนนะครับอันนี้ที่ตามกำหนดการหลักของตัวอ่าเซิร์ฟจีนนะครับจบอีเวนต์ของไอรีนเสร็จก็จะเป็นอ่าอีเวนต์ตัวนี้นะครับอีเวนต์ที่กำลังจะเอาเข้าก็คืออีเวนต์อ่าของ ตัวเฮล่านะครับเหมือนเขารัดไปสองอันนะเขารัดอีเวนต์ของอันนั้นมาเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าอีเวนต์ถัดไปที่เขาจะเอาเข้ามาเนี่ยคืออะไรนะแต่ว่าตู้แบนเนอร์ตอนนี้นะครับยังเป็นตามเซิร์ฟจีนอยู่ก็คือเป็นแบนเนอร์ของไอรีนแต่ว่าระยะเวลามันไม่เท่าเดิมนะครับครั้งแรกที่เขาประกาศตัวแบนเนอร์อันนี้มาเนี่ย มันจะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบธันวาใช่ไหมคืออยู่ประมาณเดือนหนึ่งเกือบเกือบเดือนหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากดูเหมือนว่าเขาจะมีการปรับแผนใหม่เขาลดระยะเวลาแบนเนอร์ลงเหลือแค่สองสัปดาห์นะครับก็คือจะหมดวันที่ห้าธันวา นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร ที่กำลังรอตัวละครตัวใหม่นะครับที่ไม่ใช่ไอรีนอะถัดจากไอรีนนะครับผมไม่รู้ว่าตัวถัดจากไอรีนเนี่ยจะเป็นน้องงูหรือเปล่าน้องงู Serpent หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นอีเวนต์ใหม่ อันนี้ยังไม่มั่นใจนะครับผมเพราะว่าดูทรงแล้วเขาอาจจะมีการเร่ง patch นะครับอาจจะมีการรัด patch อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะแต่เป็นไปได้ว่าจะเป็น skin ไอรีนเอามาขายต่อนะครับมีความเป็นไปได้อยู่เนาะเพราะว่าเขา rate up ไอรีนปกติก็น่าจะเอา skin ไอรีนมาขายพร้อมกับกิจกรรมไอรีนนะครับน่าจะไม่รัดอีเวนต์แต่น่าจะเร่งอีเวนต์ให้มันสั้นลงนะครับคิดว่าเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวยังไงก็รอดูประกาศอีกทีหนึ่งละกันแต่สำหรับตัวแบนเนอร์เนี่ยท่าทางจะรัดจริงนะครับแบนเนอร์นี่น่าจะเหลือแค่สองสัปดาห์นะครับก็ตามหลักแล้วถ้าเป็นอ่าแบนเนอร์ไอรีนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นถ้าตามเซิร์ฟจีนก็จะเป็นแบนเนอร์ของตัว Serpent แล้วก็เป็นแบนเนอร์ของ Demon นะครับแล้วก็เป็นตัวละครใหม่ถัดจาก Demon อ่าเป็นอ่าชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละเออตัวตัวนกยูงอ่ะสีฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นอ่าของแลงลี่นะครับอัปเดตอ่าเป็นแบนเนอร์ของแลงลี่นะครับก็อันนี้เป็นของเซิร์ฟจีนเนาะแต่ว่าก็ต้องดูผมคิดว่าเขาไม่น่ารัดแบนเนอร์แต่น่าจะเร่งแบนเนอร์นะครับก็คือลดระยะเวลาจากแบนเนอร์หนึ่งเดือนเป็นแบนเนอร์สองสัปดาห์แทนนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะจะได้ตามเซิร์ฟจีนทันนะครับแต่ก็ลำบากเรื่องการเก็บเพชรนะน่าจะลำบากเรื่องการเก็บเพชรพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีไอรีนเนี่ยก็แนะนำว่ากดหากันไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าไอรีนเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเป็นตัวจอมเวทที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้พูดอย่างนี้ละกันนะครับมีไว้ติด ไอ ดี ไม่เสียหายแน่นอนปั้นไว้นะครับเก่งมากนะไอรีนนะครับผมส่วนตัวถัดจากไอรีนถ้าเป็น Serpent เนี่ยแนะนำว่ากดไว้ก็ดีเพราะ Serpent ก็เป็นตัวเวทที่ค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอัปเดตล่าสุดในวันพรุ่งนี้นะครับผมมีคุณผู้ชมคนไหนยังเล่นเกมนี้อยู่ไหม <laughs> พอดีผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเกมนี้เพราะว่าเขาอัปเดต patch ค่อนข้างช้านะครับก็รอมี patch มีอะไรเข้ามาแล้วผมก็จะมีตัวคลิปรีวิวตัวละครแล้วก็จะมีคลิปแนะนำอีเวนต์อะไรพวกนี้ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับแบนเนอร์ไอรีนเนี่ยเดี๋ยวพอไอรีนเข้าเสร็จปุ๊บผมจะรีวิวให้ทราบนะครับว่า skill ทำอะไรได้บ้างแต่ตัวไอรีนเซิร์ฟจีนของผมเนี่ยมันยังไม่ได้ปลดแบรนด์เฉพาะตัวนะครับเพราะว่าของปลดมันไม่มีนะครับผมก็เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าจะรีวิวได้เร็วขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวจะทำให้เร็วที่สุดละกันนะครับผมเอาละครับเดี๋ยววันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม